สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่นะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดและก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใด ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับที่จะเพิ่มความมั่งมีสีสุขให้กับท่าน อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้ครับการงานธุรกิจของท่านได้ยกระดับความเติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีการเสริมสร้างพัฒนาอะไรใหม่ๆนะครับที่เป็นการยกระดับความรุ่งเรืองที่ท่านนั้นเอาใจใส่นะครับหรือใครรอข่าวดีในเรื่องของการมีงานที่มีงานทำมีอาชีพหรือจะสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองก็อาจจะได้รับข่าวดีๆเข้ามาให้ท่านได้เริ่มต้นนะครับแต่ก็ท่านต้องตัดสินใจเลือกนะครับใครที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงวันนี้ถ้ามีสถานการณ์เข้ามานะครับสถานการณ์ที่ถูกหยิบยื่นมานั้นท่านต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะบางสถานการณ์นั้นอาจจะดูผลประโยชน์ผลตอบแทนไม่ค่อย ตั้งใจหวังแต่ว่ามีโอกาสจับต้องคว้าโอกาสไว้ได้และก็สามารถที่จะพัฒนาให้เติบโตนะครับที่จะไปสู่ของอนาคตที่จะสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่นคงได้นะครับบางสถานการณ์ก็ต้องพิจารณาซึ่งบางทีนั้นนะครับมีใครเข้ามาสร้างสถานการณ์แล้วก็เป็นเพียงนามธรรมที่มีหวังผลประโยชน์ให้ได้รับมากมายแต่บางทีก็จะเป็นความหวังลมๆแล้งๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่จะทำให้เสียความรู้สึกได้นะครับก็ทำให้ท่านต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับในวันนี้งานเข้ามาเยอะมากมายนะครับบางคนก็มีหลากหลายงานเข้ามาทำหลายหน้าที่หลายตำแหน่งหรือแม้แต่งานเพื่อนก็บางทีก็ถูกโยนมาให้ตนเองต้องรับผิดชอบด้วยบางทีก็จะทำให้ท่านเสียความรู้สึกบ้างอะไรบ้างนะครับหรือในเรื่องของการผลิตออเดอร์ต่างๆนะครับในเรื่องของการให้บริการอะไรต่างๆในวันนี้ท่านมีงานเข้ามามากมายหรือในประจำตำแหน่งก็ตามนะครับที่วันนี้มีงานเยอะต้องเคลียร์ต้องจัดการนะครับเหนื่อยนะครับแต่ก็หลายๆท่านก็เหนื่อยก็คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ส่งผลให้การเงินนั้นเข้ามาเติบโต มากยิ่งขึ้นนะครับรายได้รายรับที่เข้ามามากมายแต่ก็สุ่มเสี่ยงนะครับในการทำธุรกรรมทางการเงินในวันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีใครที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็พิจารณาอย่างรอบคอบให้มองถึงคุณค่าการเงินของท่านให้มีความมั่นคงอย่างสำคัญนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดหลายๆท่านนะครับก็ส่วนมากก็อยู่ในกับสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับที่มีงานเยอะหรือบางคนก็เบื่อนะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แม้กระทั่งบางท่านที่มีความพึงพอใจไกลอยู่ก็เพียงแต่ รู้สึกในคุณค่า ในความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นนะครับยังไม่ได้สื่อความสัมพันธ์อะไรบอกไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลให้ยกระดับความสัมพันธ์ที่มั่นคงยิ่งขึ้นอย่างมีคุณค่านะครับถ้าว่าบางคู่ ถูกปล่อยให้น้อยบ้างเสียความรู้สึกบ้างอะไรต่างๆโดยอาจจะมีงานเยอะอะไรต่างๆนะครับก็จะกลับมาดูแลย่อยเอาใจใส่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้มีความรู้สึกดีๆที่เติบโตกว่าที่ผ่านๆมานะครับ ไปได้สำหรับในวันนี้นะครับหนึ่งถ้วยโอกาสดีๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความรักหรือเส้นทางของการเงินทรัพย์สินอะไรก็ตาม หรือสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่บางท่านก็รอด้วยความหวังอะไรต่างๆก็จะรับข่าวดีๆเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับทรัพย์สินเงินทอง หรือจะเป็นบ้านรถอะไรต่างๆหรือของที่มีมูลค่ามากมายที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหรือการสร้างโอกาสใหม่ๆของการเริ่มต้นในการมีงานทำมีอาชีพหรือการต่อยอดในความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็เป็นโอกาสดีๆเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 114101 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับเส้นทางของความสำเร็จนะครับหลากหลายเส้นทางที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นโอกาสของการสร้างโอกาสความร่ำรวยให้เข้ามาเติมเต็มนะครับ เส้นทางเดินทางอย่างสดใสทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอำนวยใจนะครับทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้คำชี้แนะชี้นำทางในทิศทางที่ดีหรือความรู้ของท่านนะครับก็นำทางให้ท่านเดินหน้าอย่างสดใสก็ส่งผลให้การเงินนะครับหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวผลประโยชน์ที่ได้รับในความสำเร็จแม้จะต้องทุ่มเทด้วยความเหน็ดเหนื่อยก็ตามนะครับแต่ก็จะสามารถที่จะ สร้างความสมดุลและก็มั่นคงที่จะ ดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะส่งผลให้การเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ เส้นทางการเงินที่สดใสนะครับเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับถ้าไกลกาดสมดุลไปบ้างบางอย่างนะครับทางการเงินของท่านก็จะมีการ ปรับสมดุลในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านก้าวเดินหน้าเติบโตในเส้นทางการเงินนะครับที่ความเป็นเศรษฐีรออยู่เบื้องหน้าก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดหลายๆท่านก็อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับแม้จะอยู่ลำพัง กับ เพียงคนเดียวก็ตามนะครับก็มีความสุขความสดใสอยู่กับอาการมีกินมีใช้หรือบางคนก็รักสันโดษนะครับไม่ค่อยพบปะผู้คนรักความเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆหรือเอาใจไปใฝ่ต่างธรรมะบ้างอะไรบ้างนะครับก็เลยไม่พบความรักเข้ามาง่ายๆก็อยู่แบบสดๆต่อไปส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ก็ได้รับการดูแลนะครับให้เดินหน้าเดินหาเคียงคู่กันไปอย่างต่อเนื่องด้วยความสดใสนะครับแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกในความสัมพันธ์ก็ตามก็ได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจนะครับก็ให้เดินหน้าเติบโตเคียงคู่กันไปอย่างสดใสแม้บางคู่อาจจะต้องใช้ความพยายามเหนื่อยสักนิดหนึ่งก็ตามนะครับแต่ความ รักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลด้วยความมั่นคงด้วยความปลอดภัย ภายใต้สำรับในวันนี้สามไม้เท้านะครับการเดินหน้าเติบโต ต่อไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนะครับซึ่งบางทีท่านก็อาจจะได้แนวความคิดเข้ามาหลากหลายจากผู้ที่รอบรู้นะครับมาปรับปรุงมาเพิ่มประสิทธิภาพอะไรต่างๆนะครับที่อาจจะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะของความย้อนแย้งบางท่านนะครับที่อาจจะมีความย้อนแย้งในจิตใจของตัวเองบ้างอะไรต่างๆที่จะได้นำแนวความรู้หลากหลายจากผู้อื่นเข้ามาพัฒนานะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ 9923 นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความเหมาะสมความคู่ควรนะครับจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้รับอย่างเหมาะสมอย่างยุติธรรมหรืออะไรที่เป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายอาจจะมีเข้ามาบางท่านก็มีการลงนามทำสัญญาอะไรต่างๆนะครับที่จะเกิดความยุติธรรมนะครับ การเดินทางบางท่านก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับไปตกลงลงนามทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นช่วงโอกาสดีๆนะครับในวันนี้กับชาววันอังคารในการที่จะพบกับสิ่งที่จะเข้ามาให้ท่านพบกับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปนะครับไม่ว่าการลงนามทำสัญญาอะไรใหม่ๆก็ตามหรือการจะเดินทางไปต่างประเทศไปติดต่อธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาติอะไรต่างๆนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้ชาววันอังคารได้รับสู่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูโดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจยานยนต์อะไรต่างๆนะครับที่จะสร้างความเติบโต รุ่งเรืองในทิศทางที่สดใสส่งผลให้การเงินของชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็เข้ามานะครับอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรกับความสำเร็จความพยายามนะครับที่ทุ่มเทก็ได้รับชัยชนะในความสำเร็จที่คว้าผลประโยชน์เข้ามาบางท่านนะครับในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวงมีผลประโยชน์ทั้ง Justice ขึ้นมา The Sun ขึ้นมาก็บ่งบอกถึงความถูกต้องนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับที่บางท่านก็จะมีความเปลี่ยนพยายามอยากจะมีโชคมีลาภเข้ามาสักครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็จะทำให้ท่านได้รับความสดใส กับผลประโยชน์ ในการเสี่ยงดวงก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาเติมทางการเงินของท่านให้มีความสดใส นะครับสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับคนที่โสดหลายๆท่านก็มีทั้งยังอยู่กับความเป็นโสดนะครับที่ยังเลือกยังพิจารณาหรือบางท่านนะครับอาจจะมีสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่รับการพัฒนาคนโสดที่จะพบรักเข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสม นะครับบางทีก็พบกับชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับหรือถิ่นแดนไกล ที่จะพัฒนาไปอนาคตใช้ชีวิตคู่สู่การแต่งงานจดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเป็นรักที่ดีๆงามที่สดใสนะครับที่จะเข้ามาแต่ว่าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับได้รับการดูแลนะครับ ให้ความสมดุลในความรักความสัมพันธ์และก็มีการพัฒนา ในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความสดใสรุ่งเรืองมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้บางคู่อาจจะมีปัญหาบ้างมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการทุ่มเทเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาอย่างสมดุลอย่างเหมาะสมที่จะเคียงคู่กันไปด้วยความสุขสดใสบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการมีทายาทเข้ามานะครับกับการตั้งครรภ์ก็เป็นโอกาสดีๆภายใต้สำรับในวันนี้นะครับ ในสถานการณ์ต่างๆของชาววันอังคารอาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้ท่านหงุดหงิดกับบางสถานการณ์นะครับซึ่งบางสถานการณ์นั้นไม่ได้ส่งผลในทางลบแต่บางทีท่านอาจจะเก็บมาคิดมากังวลในใจของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นชาววันอังคารในวันนี้นะครับแต่ว่ารู้สึกหงุดหงิดอะไรง่ายหรือกังวลอะไรต่างๆนะครับก็ปรับสมดุลในสภาวะอารมณ์ของท่านแล้วท่านจะเดินหน้าเติบโตสู่ความสดใส อย่าง ดีงามนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 117 1912 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามในวันนี้ท่านก็มีศักยภาพนะครับในการรับมือแก้ไขได้ด้วยความปลอดภัยด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับและก็ด้วยประสบการณ์ที่ดีแม้จะเป็นปัญหาที่คนอื่น รับมือยากก็ตามนะครับแต่ก็ไม่เกินความสามารถของชาววันพุธกลางวันนะครับที่จะแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จและก็บริหารสู่การเติบโตนะครับแม้จะเจอกับสภาวะของความยุ่งยากอะไรก็ตามนะครับในวันนี้อาจจะย้อนในจิตใจของตัวเองหรือการต่อต้านจากบุคคลรอบข้างที่ความเห็นไม่ตรงกันอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าทุกอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยความ ปลอดภัยนะครับอะไรที่เคยชะลอตัวชักช้าอยู่เคยเป็นปัญหาหรือมาความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านคลี่คลายสู่ความปลอดภัยและก็เดินหน้าเติบโตสู่ความรุ่งเรืองนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับการเงินของท่านอาจจะมีอะไรไม่ชัดเจนเกี่ยวกับบางสถานการณ์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพุธกลางวันอาจจะต้องพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับในการบริหารการเงินในวันนี้ให้มีความรอบคอบนะครับเพราะบางสถานการณ์อาจจะสุ่มเสี่ยง ทำให้ท่านเสียผลประโยชน์หรือถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ความพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความใจเย็น นะครับก็จะทำให้ท่านดูแลการเงินของท่านนั้นให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันคนที่โสดนะครับก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างมากมายนะครับซึ่งบางทีก็อยากจะมีความรักแต่ไปสื่อไป ก็ยังได้รับการปฏิเสธนะครับไม่มีการสนองตอบในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาบางท่านอาจจะเจอความรักก่อนหน้านี้ก็จะมีสภาวะปัญหาของรักที่เป็นอุปสรรคนะครับที่บางทีมีความไม่ชัดเจนบ้างอะไรบ้างหรือบางทีไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่เห็นดีเห็นงามด้วยก็รักก็อาจจะสิ้นสุดลงไปแล้วก็อยู่ในการอยู่กับความเป็นตัวเองนะครับป้องกันตัวเองต่อไปให้อยู่กับความเป็นโสด ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะครับให้มีปากมีเสียงกันบ้างพอแง่แม่งอนอะไรกันหรือมีความไม่ชัดเจนในบางสถานการณ์ก็ตามนะครับก็จะรับการคลี่คลายด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแล ด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีต่อไปไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับการที่ท่านเอาใจใส่นะครับในการใส่ใจในทุกรายละเอียดนะครับก็ทำให้ได้รับการพัฒนา ในการที่จะสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างมีคุณค่าจะได้พบกับแนวคิดใหม่ๆดีๆเข้ามานะครับมาพัฒนาในความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน 14578 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ระมัดระวังนะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามานั้นในวันนี้ชาววันพุธกลางคืนอาจจะได้พบกับสภาวะของ ความตกใจบ้างไม่ตกใจบ้างนะครับที่จะทำให้ท่าน หงุดหงิดเสียอารมณ์ได้ง่ายๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใช้ทั้งความเชื่อมั่นของตัวเองแล้วก็ใช้ศักยภาพใน คุณภาพของท่านนะครับพิจารณาไตร่ตรองในทุกสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นบริหารในสถานการณ์ต่างๆสู่ความเติบโต ได้ในทิศทางที่ดีเพียงแต่ควบคุมในสภาวะอารมณ์ของท่านนะครับก็จะทำให้ท่านเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับซึ่งบางทีท่านอาจจะได้พบปะกับหลายๆฝ่ายหลายๆท่านนะครับที่มีประสบการณ์ที่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีทั้งเรียกว่าประสบการณ์ที่อาจจะพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นท่านใช้ศักยภาพของท่าน พิจารณาอย่างรอบคอบด้วยความใจเย็นนะครับก็จะนำมา เป็นแนวคิดที่ดีท่านเดินหน้าเติบโตปรับสมดุลในสภาวะต่างๆซึ่งอาจจะได้นำความคิดดีๆหลากหลายจากผู้อื่นนะครับมาสับเปลี่ยนมาโยกย้ายมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับเพื่อให้เกิดสภาพคล่องนะครับในการที่จะสู่เป้าหมายความสำเร็จได้ในทิศทางที่คล่องตัวยิ่งขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็หลั่งไหลเข้ามา อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างสมดุลมั่นคงอาจจะมี ดึงดูดโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการใช้วาจาอะไรต่างๆนะครับที่ดึงดูดเงินในถิ่นแดนไกลเข้ามาได้อย่างมากมายโดยเฉพาะในธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดผลประโยชน์เข้ามา ด้วยความสมดุลด้วยความคล่องตัวนะครับ แต่การจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะมีเสริมเพิ่มเติมเข้ามาบ้างสำหรับบางท่านนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารของท่านไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับบุคคลหรือสัตว์เลี้ยงก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านมีรายจ่าย เข้ามาเสริมเพิ่มเติมแต่ก็มีความสมดุลกับรายได้รายรับที่มีเข้ามาและก็ความมั่นคงทางการเงินนะครับแม้จะมีเพิ่มเติมในรายจ่ายก็ตามแต่ก็มีความปลอดภัยทางการเงินในทิศทางที่ดี ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดก็มีทั้ง อยู่กับความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับแม้จะบางทีมีความรู้สึกพึงพอใจไกลอยู่ก็ตามก็เพียงแต่ตามสืบตามสองหรือบางคนก็จะคบคบคุยคุยกันในทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่ไม่ได้สื่อความสัมพันธ์ที่ได้คืบหน้าอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ก็บางทีนะครับอาจจะมีการเดินทางในละแวกใกล้เคียงนะครับหรืออาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์ที่จะเข้ามาได้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้จะมองถึงอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับที่รักษาสมดุลในความรักความสัมพันธ์แม้จะมีอารมณ์เข้ามาแต่ไม่รู้สึกแปรปรวนในบางจังหวะบางโอกาสบ้างก็ตามนะครับก็สามารถที่จะปรับสมดุลให้สู่ความปลอดภัยได้ในทิศทางที่ดี ไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับ The World นะครับสิ่งที่จะทำให้ท่านได้รับเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับอย่างยุติธรรมเรียกว่าโลกทั้งใบนี้ก็วันนี้ก็เป็นผลประโยชน์นะครับที่จะทำให้ท่านได้รับเข้ามากับการเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์อย่างคู่ควรนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน1131421นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านก็เดินหน้าเติบโตอย่างสดใสนะครับธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์อะไรต่างๆนะครับที่จะมีการเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับหรือบางท่านอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่อาจจะไปถึงชาวต่างชาตินะครับก็เป็นโอกาสดีๆของความเติบโตวันนี้ท่านอาจจะได้พบกับผู้คนหลากหลายหน้าตานะครับที่จะได้แนวความคิดที่ดีๆมาพัฒนาในความเติบโตนะครับแม้จะมีสภาวะของความกังวลอะไรบ้างไม่แน่ใจบ้างอะไรในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับท่านก็จะสามารถปรับสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ท่านสร้างพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นแล้วก็ท่านจะมีแรงพลังดึงดูดที่ดีนะครับที่จะดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามาให้ท่านสมหวังสมปรารถนาในความเติบโตนะครับที่จะสู่ความสำเร็จที่สร้างความมั่งคั่ง เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆถ้าว่าที่ผ่านมาท่านไม่แน่ใจในการที่จะไปสื่อสารไปติดต่อใดๆซึ่งบางทีกลัวว่าจะไม่ผ่านในการเจรจาอะไรต่างๆนะครับถ้าท่านสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับแล้วก็จะรู้จักในการสื่อสารในทิศทางที่ดีก็จะทำให้ท่านบรรลุเป้าหมายแห่งความสำเร็จที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการเงินของท่านที่เกิดจากความสำเร็จนะครับที่จะได้รับผลตอบรับตอบแทนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจต่างโลกสื่อสารออนไลน์หรือการไปเจรจาตกลงใดๆในการที่จะได้รับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเรื่องของผลเปอร์เซ็นต์นายหน้าในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆนะครับ หรือโครงการใหญ่ๆสำคัญนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความมั่งคั่งในวันนี้หรือนอกจากความสำเร็จการงานแล้วบางท่านก็จะในเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับที่อาจจะทำให้ท่านมีแรงพลังดึงดูดในเรื่องของโชคลาภเข้ามาเติมเต็มให้ท่านมั่งคั่งมั่งมีสีสุขได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดนะครับคนโสดนั้นบางคนก็เบื่อนะครับในสถานการณ์ของความรักอาจจะข่าวอะไรต่างๆมากมายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องข่าวคราวในโลกสื่อสารอะไรต่างๆนะครับที่เห็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ใจใน ความสุขนะครับก็เลยเบื่อส่วนใครที่อยู่กับครอบครัวนะครับก็มีความรักกับตัวเองผูกพันอย่างเหนียวแน่นเช่นกันก็อยู่อย่าง โสดๆอย่างมีคุณค่านะครับส่วนใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ก็จะมีแรงดึงดูดจากบุคคลที่อยู่ในถิ่นแดนไกลนะครับที่อาจจะพบกันทางโลกสื่อสารอะไรเข้ามาได้ด้วยนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์มองถึงอนาคตร่วมกันอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ดูแลซึ่งกันและกันอย่างมีคุณค่าแม้นบางท่านจะมีความกังวลในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับก็สามารถที่จะสร้างแรงพลังดึงดูดที่ดีนะครับที่จะเคียงข้างเคียงคู่กันไปด้วยความมั่นคงอย่างมีคุณค่าภายใต้สำรับในวันนี้รับ10ถ้วย การที่ได้รับพลังแห่งความสุขความอบอุ่นพลังแห่งมิตรไมตรีนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆสู่เป้าหมายแห่งความเจริญเติบโตรุ่งเรืองและก็เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง ภายใต้สำรับในวันนี้ก็ไปครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ3181010นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์ของความสำเร็จนั้นท่านก็สามารถรักษาสมดุลอย่างมั่นคงนะครับหรืออาจจะมีสถานการณ์ของการสับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรบ้างในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับซึ่งไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับแต่เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้เกิดความคล่องในการที่จะสู่เป้าหมายความสำเร็จในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นในการที่จะรักษาความมั่นคงในความ สำเร็จนะครับก็ได้รับข่าวดีๆอาจจะมีการตื่นรู้ตื่นตัวอะไรเข้ามากับการประกาศอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านมีความกระตือรือร้นในการใส่ใจนะครับอะไรที่เคยนิ่งตัวอยู่ไปบ้างก็จะกลับมาฟื้นคืนชีพนะครับสู่ความคึกคักในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านเติบโตต่อไปนะครับ บางท่านก็มีการลงนามทำสัญญาอะไรหรือสถานการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับทางกฎหมายในวันนี้ที่จะมีเข้ามานะครับ การลงนามทำสัญญาอะไรต่างๆในวันนี้ก็จะได้รับความถูกต้องยุติธรรมนะครับไม่เสียรัฐเสียเปรียบอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านเติบโตต่อไปด้วยความ มั่นคงในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับการเงินก็เข้ามาเติมเต็มมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้รายรับที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับความถูกต้องยุติธรรมของผู้อื่นนะครับหรือในเรื่องเกี่ยวกับทางกฎหมายนะครับที่ส่งผลจะให้ท่านได้รับทางการเงินเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็นมรดกทรัพย์สินอะไรต่างๆเข้ามาหรืออะไรที่รอค้างชำระที่ยังไม่ได้รับชำระเข้ามานะครับก็จะได้รับประกาศข่าวดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับการเติมเต็มเข้ามานะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จในการงานธุรกิจแล้วบางทีก็อาจจะเรื่องของการเสี่ยงดวงในวันนี้นะครับที่ชัดติดขึ้นมาชัดเม้นขึ้นมานะครับก็อาจจะส่งผลให้หลายๆท่านนะครับที่จะรับกับโชคลาภก้อนดีๆงามๆเข้ามานะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับของเจ้าวันศุกร์ใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ก็จะส่งผลมาจากอดีตชาติก็ได้นะครับที่จะเป็น คู่รักคู่ครองที่ส่งผลมาถึงชาตินี้นะครับที่จะมีโอกาสเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์และก็ปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์เข้าใจกันพัฒนาเติบโตไปสู่อนาคตที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งในความรัก จดทะเบียนสมรสอะไรใช้ชีวิตคู่กันต่อไปได้ด้วยนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับให้มีความเหมาะสมสมดุลในความรักความสัมพันธ์ถ้าว่าที่ผ่านมาหย่อนยานลงไปบ้างนะครับก็จะมากลับ มาปรับสมดุลตื่นรู้ตื่นตัวเอาใจใส่มากยิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับเพื่อให้รับ ความเหมาะสมยุติธรรมในความรักความสัมพันธ์ที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไป ไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับสเตรงนะครับก็บ่งบอกถึง ความแข็งแรงมั่นคงนะครับที่ท่านใส่ใจในรายละเอียดต่างๆด้วยความใส่ใจก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการดูแลนะครับให้มีความมั่นคงเดินทางอย่างสดใสนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์1420118นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาล ขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับชีวิตที่สดใสรุ่งเรืองนะครับกับความสำเร็จที่เข้ามาเติมเต็มในด้านการพัฒนาหลากหลายนะครับที่จะทำให้ท่านพบกับเส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูเข้ามานะครับไม่ว่าข่าวดีๆของคนว่างงานที่รอโอกาสมีงานทำมีอาชีพหรือในความมั่นคงนะครับ ในความสำเร็จที่ได้รับการพัฒนาเดินทางอย่างสดใสอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูให้กับชาววันเสาร์ ในวันนี้นะครับที่อาจจะถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับให้กับชาววันเสาร์ได้รับอย่างใครรอความหวังในการที่จะขยับขยายกับการ ต่อเติมอะไรต่างๆนะครับต่อยอดอะไรต่างๆหรือใครที่อยากจะมีงานทำมีอาชีพที่ถูกหยิบยื่นโอกาสเข้ามาในวันนี้นะครับ แม้จะเริ่มต้น ที่ไม่สมหวังสมปรารถนาอย่างที่คิดคาดหวังเอาไว้ก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะสร้างโอกาสให้ท่านคว้าโอกาสนั้นแล้วก็พัฒนาในการสร้างความรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่จะทำให้ท่านสู่ชีวิตที่มั่งคั่งรุ่งเรืองได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ไม่ควรที่จะมองข้ามในสถานการณ์ที่แม้จะดูเล็กๆในตอนแรกก็ตามนะครับ ท่านก็สามารถสร้างพัฒนาในโอกาสที่ถูกหยิบยื่นนี้มาให้นะครับแม้จะไม่พึงพอใจก็จะทำให้ท่านสู่โอกาสของการเติบโตรุ่งเรืองที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหรือบางท่านในวันนี้นะครับ ที่ถูกหยิบยื่นกับเส้นทางที่ดีๆเข้ามา ในการที่จะได้รับซึ่งเงินทรัพย์สินผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับที่จะส่งผลทางการเงินให้กับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับที่มีเข้ามานะครับอาจจะถูกมอบมาด้วยเงินสดก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆทรัพย์สินนะครับที่อาจจะเป็นบ้านที่ดินรถหรืออาจจะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าไม่ว่าจะเป็น ทองคำเพชรนิลจินดาอะไรต่างๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับแต่ว่าที่ผ่านๆมาหลายท่านไม่มีโอกาสในการมีโชคมีลาภหรือผิดหวังมาบ่อยๆอะไรต่างๆนะครับก็จะมีโอกาสนะครับในวันนี้ที่เดอะซันขึ้นมาหนึ่งถ้วยขึ้นมาที่จะทำให้ท่านสมหวังสมปรารถนานะครับกับได้รับการมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาให้ท่านพบกับความรุ่งเรืองสดใสต่างกันเงินที่ถูกเติมเต็ม เข้ามาได้ด้วยในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ ก็มีทั้งคนโสดนะครับมีทั้งมีโอกาสพัฒนาในเรื่องของความรักนะครับแต่ว่าใครถูกหยิบยื่นโอกาสเข้ามาในวันนี้ก็เป็นรักที่ดีๆรักที่สดใสนะครับที่จะเติบโตต่อไปอนาคตนะครับที่จะเป็นรักที่รุ่งเรือง ที่จะใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะครับ หรือ ใครที่คบกันอยู่นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการพัฒนาในทิศทางที่หาสดใสดียิ่งขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ทักว่าที่ผ่านมาทำให้เสียความรู้สึกน้อยๆบ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะได้เติมพลังแห่งความสดใสความเสน่หาเข้าหากันเพื่อพัฒนาให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลให้เติบโตในทิศทางที่มั่นคงสดใสยิ่งขึ้นนะครับส่วนคู่ที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับความรักความสัมพันธ์ก็พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่มอบสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มบางคู่ก็จะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของการมีทายาทนะครับข่าวการตั้งครรภ์อะไรมีเข้ามาไกลที่อาจจะรอตั้งความหวัง มาแบบรอโอกาสรอจังหวะ แล้วก็ไม่ได้รับความสำเร็จสักทีนะครับ ก็จะได้ตก หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามานะครับ ที่จะทำให้ท่านได้มีบุตรมีทายาทต่อไป ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับสี่ดาบนะครับ ในสถานการณ์ที่มีเข้ามาในวันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับ ที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นสุ่มเสี่ยง นะครับ ที่อาจจะได้รับผลกระทบได้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาด้วยความใส่ใจด้วยความรอบคอบด้วยความนิ่งนะครับ เพื่อพิจารณาไตร่ตรอง ในทุกๆสถานการณ์ และก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดี บางสถานการณ์ถ้าไม่แน่ใจนะครับ ก็ควรที่จะปรึกษากับคนในครอบครัวที่ไว้วางใจได้นะครับ ก็จะทำให้ท่านได้รับแนวความคิดหรือในแนวการตัดสินใจที่ดีที่ถูกต้องที่จะทำให้ท่านพบกับความรุ่งเรืองนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ 19414 นะครับ ก็ขอให้ชาววันเสาร์มีรัก มีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลขอบคุณครับ